ดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการ KLPPKS ร่วมกับรายการ GOTG หรือเรียกได้ง่ายว่า Golden of กาก Google นะครับ เอ้ย
ทุย Game of the Golden นะฮะ
ครับเดี๋ยวตรงนี้ต้องใส่
อ่าฮะ
Sound Effect
ใส่ไปเถอะกูใส่ไม่มีตัวโหลด sound effect เลย
ให้เปล่า
เอามาแด่ เอาทั้งโฟลเดอร์แล้วมึง
เฮ้ย ให้ทั้งโฟลเดอร์ได้ที่ไหนเล่า
เจสซี่บอกให้ทั้งโฟลเดอร์ไม่ก็นานเด้
เปล่า มันให้ไม่ได้
เอาแค่เสียงตอนเล่นแรกก็พอ
เจ๋งใช่ไหมล่ะ
เออ
น่าจะมาเผากระจก
เอา
โอ้ โอ้เคร เฮ้ยล่อน
นี่เส
แต่เราจะไม่ขุด
ก เพราะกูเสกใช่ไหม
นะ อะไร
เพราะกูเสกได้ใช่ไหมเลยไม่ขุด
เปล่า ผมมีซิงทัชไง
คือ
เอาไม่รู้เหรอซิงทัชอะ
คืออะไรวะ
ใช้ภาษาไทยอะดิ ไม่รู้
อืม
ซิงทัชก็ขุดแล้วเป็นบล็อกเดิม
อ๋อ ละมุนสัมผัสเอาง่าย
เออซิงทัช
ๆอยากได้โชคลาภมากว่ะ
เราก็ต้องลง
ดันเทียนดันเทียน ดันเทียนอือหือกระตุกสุดยอดเลยว่ะ
บ้านเราไม่มีกระจกเลยเหรอ ต้องรอเผา
กระตุก เสกดิเออเสกได้
เสกได้ที่ไหน
มีทูเมนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
ลบไปแล้ว จริงอะ จริงอะ เออ frame rate ตก
สงสัยป่ะ ทำไมขุดเมลอนเร็ว เอ้ย พัมกินเร็วกว่าเมลอน
อ่าอืมมีประสิทธิภาพใช่ไหม
ไม่แต่มันก็ขุดเร็วไม่เท่ากันอยู่ดี
เอฟเฟกต์ อืม New Mission Bonus Tower Defender The King Game Boss Rush Sky City Volcanic
โวคาลอยเหรอ
Illusion ทุย ฮัลโหลฮีโร่ อุ้ย
ต้องรอกระจกเผา
เฮ้ย สงสัยซื้อรอบนี้คุ้มดีว่ะ
ซื้ออะไร
ได้ยินฮะ Dungeon Defender DLC คุ้มเลย โคตรคุ้มอ่ะ 150
พูดกับใคร
คุยกับพ่อ
เอาพ่อไม่ได้ซื้อให้เหรอ
ซื้อ ไอ้นี่พี่น็อตเขาซื้อให้ก่อนแล้วค่อยไอ้นี่ค่อยจ่ายเงินคืนทีหลัง New Mission Bonus แบบ
ไม่เหมือนผมอะซื้อให้เลยอะ
ใช่สิ กดรัวจริง
ใครกดรัว
กูเนี่ยกดรัวกดซอยยิก ควงผิว
Herobrine is me.
มีเตรียมสิ โอ้โห
เราจะไปล่าท้าฮีโร่บายกันต่อ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TOTG นะฮะ
ครับตอนนี้เราอยู่ในรายการ KLPPKS ครับ
ไม่ใช่ครับ ผิดเรื่องครับ ผิดเรื่อง
เคเสร็จ
นะฮะพี่ผมก็ได้ซื้อ นะฮะซื้อ DLC Dungeon Defender ให้นะฮะ
อ้าวก็ซื้อตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะอันนี้มันเป็น DLC แบบอะไรมันปลดแบบฮีโร่ทุกตัวแบบได้ของหมดเลยเออ นะครับ นี่ได้ของดีนะ Ranger Countess Barbarian Serious EV คุณ
ขุดทิ้งให้หมดเลย
Summon Jester มอง มองตรงเล่น summon นี่แหละนะฮะ กระตุกอะไรขออภัย
เอ้ยตกใจ
นี่เราลองเอาอย่างเงี้ย next
บัง
อ้าวชิบหายกูลืมซื้อ ช่างมัน นะครับเราจะมา
พี่นิกครับวันนี้เราจะมาร้องเพลงนะครับพี่นิกร้องเลยครับ
ร้องเพลงเลยครับ
ทำไมเผานานจังวะ
นะครับ next ปุ๊บ
ไฟ
select start
เจอ
เราจะ custom
แต่เป็นคนเดียวที่ฉันจะรักฟังว่า
match
แล้วไฟมันหายไปไหนหมด
hot ใหญ่
ซื้อเกมด้วย
ไฟแค่นี้
โอ้
อืม บอกแล้วไงเธอซื้อ อะไรที่เสียตังค์อย่าไปเล่น
ฮะ อันนี้ได้ตัวอะไรหมดเลย
บอกว่าเสียตังค์อย่าไปเล่นเล่นทำไมเสียตังค์
เสียตังค์อย่าไปเล่น
<laughs> อ๋อ
เตอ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  ไม่รักใคร เปาะ
โอ้ยอืด
พี่นิกบอก ตุลสวย
ช่างมัน
ปึ๊บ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 
ไอ้นั่นไม่ขึ้นเหรอขึ้นขึ้นขึ้น เดี๋ยวแม่นึกออกแล้วแม่โทรมา
นะฮะก็ได้อืดเรียบร้อยฮะอืดนะครับคุณจอร์ด
ครับคุณอิสระ
อิสระฮาตะครับ ชาเลน อะไรเนี่ยโอ้โหมันด่าอะไรวะเนี่ย
อู่หลับ
แบบ
เพลงฮะ
นะคะ กดผิด กลับ
ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ โอเคสำหรับวันนี้เราก็ได้กระจกมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวไปหาต่อนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ วันนี้วันที่20นะฮะ 2/25 ก็สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในรายการ KLPPKS อีกครั้งหนึ่งนะฮะอยู่กับสายของคุณพีท นะครับ
โอ้ย
ขอเสียงหน่อยดิ
อ้าอ้าอ้าสวัสดีจ้า
จูเบยโอ อีพีโอ้หนม วันนี้เราก็มาล่ามอนไม่ใช่เดี๋ยว วันนี้มีอะไรทำไหม เฮ้ยเสียง ชื่อ เอาไข่มา เอาไข่มา ไข่มา มีอีกไหมอ่ะ ไม่มีเหรอ ชื่อ go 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 go
Hardcore นี่มันตกต้นไม้ที่เดียวตกเลยปะ
go ไม่อะ แต่โอ้โห โอ้โหออกมาตั้ง3ตัว พระเจ้า เราก็ ทำ เรียกว่าอะไรอะ สวน <coughs> ขนาดใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำร้านขายไข่ด้วยวะ
นี่เล่นซิงเกิลอยู่เหรอ
ซิงเกิลใครพูดงั้นแหละร้านขายไข่ สร้างอย่างง่ายแป๊บเดียวจบ
เฮ้ย
ไอ้ยซิงเกิลนี่มืดไวปะ
อ๋อ อะไร
ซิงเกิลนี่มืดไวปะ
ไม่นี่ ก็เหมือนปกติอะ
โอ้โหงั้นเล่นยากเข้าไปใหญ่
ก็ต้องรีบหาเตียงอะ
แต่ยังไม่ต้องหาแล้วโอ้โหตอนนี้ หาไก่ละข้านทีอะตอนเนี้ย
ความจริงไม่อยากเล่นในโหมด easy อะ กลัว creeper บูม ไก่หลับเลย ไม่อยากได้ซิงทัด คือไอ้นี่มันหายนะฮะ พอเปิดมาอีกทีปุ๊บ ฮะ ของเชิญหายไปไหนหมด อย่างนั้นเลย ทำไงดีอะ
โอ้หายาก โอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหตบไผ่ตบไผ่โอ้จำนวนมาก โอ้โอ้โอ้รวยไผ่รวยไผ่ แกะแม่งหายากว่ะ ไกลไกลไกลิ
เก ดฤดูอะไรล่ะ
ฤดูธรรมดาธรรมดา
ไม่มีหิมะใช่ปะไม่ใช่จังเกิลด้วย
ไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่ jungle ด้วย ใครเข้ามาว่า JPS
วันนี้เราจะมา อะไรวะ กว่าจะออกมา EP หนึ่งได้นี่นานนะเนี่ย คิดไม่ออกทำอะไรดี
เล่นเกมจบเล่นไหมครับหาอะไรเล่น ทะเลแล้วเราไม่เล่น สีย้อมหา
ครั้งนี้อาจจะขุดช้าฮะ เพราะทำมันใหม่
ไม่เจอแต่ไก่เฮ้ย แม่ง หายไปไหนหมดวะเฮ้ย
ขุดเหมืองกันเบย
เออมีอาหารละตอนนี้
หลังจากได้สังเกตว่าเราได้ทำอันนี้เสร็จไปแล้วนะฮะ เราก็จะมา ขุดขุดขุด แล้วก็ขุดเนาะ สิงทัด เย้โปรเทค นี่เรามีโปรเทคแล้วครับ
เล่นอะไรอ่ะ
เปล่าซิงเกิล
ฟิงเกอร์มี protect ด้วย
ไม่ มีซิงทัดไง
ซิงทัชคือ
ที่ละมุนสัมผัสอะ
ลงสัมผัสแล้วมันทำอะไรได้บ้างอ่ะ ก็แค่ทูเบนบล็อกอ่ะแค่เนี้ย
ทุบไปเป็นบล็อกแค่นั้นแหละ
โอ้แกะ แกะโอ้โห แกะเอ้ยอะ
เราจะเอาไปประดับกัน
เจอทางแล้วพี่น้อง
เนี่ยฮะ ไม่เดี๋ยวครับฟา
พอตายแล้วมันจะเขียนยังไงอ่ะพอตายแล้วในโหมดเนี้ย
เอาไทนี่เดี๋ยว
ในโหมด
เจ๋งกว่านี้ จะเจอฮีโร่บาย อยากเจอฮีโร่บาย โอ้ดูท้องฟ้าครับ
กราฟิกสว่างสุดแล้วนี่
ฮีโร่บาย ฮีโร่บาย ฮีโร่บาย
เราปรับระดับอะไรเนี่ย hardcore
น่ากลัวไหม
เออลืมเลยพอเราปรับระดับ hardcore
ตรงนี้มันมืดไหมฮะ
โคตรเครียดเลยหาแกะไม่เจอ แกะหาง่าย ไปไหนนะโหมด hardcore
ก็ง่ายนะ
ง่าย ง่าย
เฮ้ย 3D
ตรงไหนวะ
โอ้โห ว้าว 3D อย่าลืมใส่แว่นนะครับ นะ 3D นี่ใส่แว่นอยู่ 3D โอ้โหลอยได้ ว้าว <coughs> สุดยอด สุดยอด เฮ้ย ดาบม่วง เฮ้ย สุดยอดครับ สมูท อ๋อ ดูดีๆครับ มันจะมีอะไรแตกต่างกัน เห็นบล็อกไหมครับ แล้วพอ ปรับ smooth นะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะดูแบบสวยขึ้น ลองปรับ smooth off นะฮะ เฮ้ย ทำไมสีไม้เป็นอย่างนี้ เนี่ย มันก็จะทำให้กราฟิกมันดูแปลกๆนิดนึง ผมว่าก็เหมือนเดิมอ่ะ เอา ก็ปรับ
เล่นมาครับเล่นมาครับไม่เป็นไรอยู่
นั้นเร็วนะครับเน้นเร็ว ไม่เน้นสวย
ลองมาดูลองมาดูลองมาดู เคซี่ลองดู บ้าน โคตรไวอะ
เดี๋ยว
เสร็จอย่างไวอะ
ไม่เอา full screen
จบ แค่นี้แหละโอ้โห
เกิดอะไรขึ้นกับหน้าจอโอเคมาแล้ว แล้วก็จะมาตกแต่งกันเลยอ่ะ โอ้ย ก่อนอื่นนะ นี่เลย มันมีโปรเทคยังไงอย่างนั้น ไม่รู้คลิปนี้มาทำอะไรอ่ะ มาดูกันก่อนว่าพวกเราได้ทำการ ตกแต่ง
ขนมปังทำไงอะขนมปังทำไงอะ
ขนมปังเอาหวีดวางด้าน หนึ่งแถว แนวนอนนะแนวนอน
นี่แล้วอ้อยทำอะไรได้บ้างอ้อย
อ้อยก็ทำกระดาษทำหนังสือไง ใส่ที่ตกปลาหาย ความจริงน่าจะปลูกด้านนี้ด้วยนะ
โหทานโอ้โห
โตเร็วมากเห็นไหมฮะ
hardcore นี่ เอ้ยโหโหมด hardcore นี่มันหนุกจริงๆเลย ฐานมากกว่า10 ชิ้น
มันโตเร็วมากครับ โอ้ย ไปมาเด็ก
คิดซี่งั้นวางสายก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
จะคุยที S3 มันวางแล้วนะ
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยโอเคเห็นไหมฮะ เฮ้ยสุดยอด เสร็จแล้วห่อ เราใส่ตรงนี้เพิ่มก็เสร็จเรียบร้อย หลอดไฟมีแค่อันเดียวเลย เห็นไหมแป๊บเดียวโตแล้ว 1 2 3 4 1 2 3 4ไม่รู้ทำอะไรดีอ่ะ ตะลุย Nether เดี๋ยวก็ lag นะ เฮ้ยมัน smooth วะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มัน smooth อะ โอเค ที่กดให้ smooth นะ กด F8 ตรงนั้นเราก็ได้ไปขุด ตรงนั้น creeper ระเบิดนะ เดี๋ยวไปดู พวกของบ้าน NPC ก่อน โอ้ ข้าว ต้องปลูกคืนด้วย เพราะว่าเรามาเอาที่นี่นะ แล้วก็ปลูกคืน และมีให้ต่อฮะ โอเค ใครเปิดประตูวะ สงสัยมากครับ ทำไม NPC ที่นี่มีแค่ สีนี้ เนี่ย เฮ้ย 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 เห็นไหมฮะ แต่ละตัว โอ้ย ไปเลย วิ่งวิ่งสิ เอาอะไรให้ เอาไป ไม่อยากได้แต่อยากอัพครับ อ้าว ไม่อัพให้ตัวด้วย อัพหรือยัง เอาไม่อัพเหรอ ไม่อัพก็ไม่ต้องเอา เชือก ซีนนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดสปาวที่เราเกิดนะฮะ รู้สึกจุดที่เราเกิดนะสำหรับคนที่หาแล้วมันเจอนะฮะ จุดสปาวที่เราเกิดก็คือจุดนี้นะ รู้สึกแถวๆนี้แหละ เฮ้ย หิมะ มาได้ไงวะ แถวๆเนี้ย เดี๋ยวหากล่อง มีกล่องอยู่ที่ไหนเราอยู่เกิดตรงนั้นนะครับ นี่ ตอนแรกผมเกิดตรงนี้ แถวนี้เลย เสร็จแล้ว ถ้าจะไปหมู่บ้าน MC เขาวิ่งมา นี่ วิ่งมาด้านหลัง ต้องเป็นโบนัสเชสด้วยนะ จะรู้ว่ากล่องผมอยู่ไหน โอเค มาตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีนะครับ ผมระเบิดเอง ตรงนี้ก็ไม่มี เราก็จะเจอหมู่บ้าน MC นะ มันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ ส่วนบ้านผมก็ไม่มี ใครอยากได้แมป เดี๋ยวให้ อ๋อ ใครทัก ใครทัก ไม่รู้จะทำคลิปนี้เป็น HD ไหม เพราะ HD อัพอย่างนานเลยนะครับ ยิ่งทำนานนี่ยิ่งอย่างนานนะ อาจจะขี้เกียจทำนะ ผมไม่ค่อยชอบทำ HD โดยรวมนะ พวกชุดไว้กล่องนี้แล้วกัน จบแล้วนะ โอเคสำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ เอ้ย ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะครับ เฉพาะคนที่ว่างเท่านั้นนะถึงจะมาดูดังนั้น โอ้ยอย่าเปิดสิเจ้า เราจะ สำหรับคนที่บอกเฮ้ย เกิด อัดทำไม อัดทำไมไม่สอนอะไรเลยนะครับ ก็ผมบอกไว้เลยแล้วกันว่าสำหรับคนที่ ว่าง ว่าง ว่างเข้าใจไหมครับ รู้ไหมครับว่างมันคืออะไรว่างก็คืออย่างนี้ครับ โย กูว่างกูทำอะไรดีวะ กูทำอะไรดีอะ ทำอะไรดีวะ ทำอะไรวะ เจ็บ เฮ้ย ทำอะไรดีวะ เฮ้ยอาบน้ำโอ้ยเปื่อยเปื่อย เดี๋ยวมาดูดิโอ้โหยังไม่หายเมียบ โอ้โห โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอเชโอชิโอชิ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบแต่ อย่าไปเคาะกระจกสิ โอเคสำหรับวันนี้แล้วก็ แม่ง โอเคสำหรับวันนี้เราก็มากินแครอทกันนะครับ โอ้ยอร่อยอร่อยเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบ คลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ